ไม่ขออะไรมากมายถ้าถูกใจให้กดไลค์แค่เพียงเธอเข้าใจให้กดแชร์อีกสักหน่อยถึงเป็นช่องน้อยๆแต่ให้รักฉันสักนิด ขยับอีกนิดขยับชิดๆโอ้โห กดกระดิ่งเลย
ทำไมเราถึงมาเลี้ยงจิ้งหรีด
เอาตามตรงเลยนะ ลุงบังคับมา จิ้งหรีดเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นอาหารทางเลือกที่มีคุณค่าทางอาหารสูง เลี้ยงง่าย หาอาหารให้กินง่าย ดูแลง่าย ใช้เวลาเลี้ยงไม่นานก็ได้ผลผลิตและทำเงินได้ เพราะทุกอย่างมันฟังดูง่าย เราจึงลองเลี้ยงเขาดู แล้วมันก็ง่ายจริงๆครับ ใช้พื้นที่ไม่มาก ดูแลไม่ยาก สบายๆ
อืม ฟังดูน่าสนุกนะ งั้นขอถามต่อว่า ได้อะไรจากการเลี้ยงจิ้งหรีดบ้าง
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ จิ้งหรีดมีคุณค่าทางอาหารสูง มีโปรตีนสูง มีโอเมก้าต่างๆ มีไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่าย ทานเองได้ครับ มีประโยชน์ การเลี้ยงจิ้งหรีดถือว่าใช้พื้นที่น้อยมากในการผลิตแหล่งโปรตีนจากปศุสัตว์ทุกชนิด และยังทำเงินได้อีกด้วย ราคาตลาดก็ตกอยู่ที่กิโลกรัมละ 140 บาทขึ้นไปครับ สำหรับพันธุ์ทองดำและทองแดงนะ
แล้วของเราเลี้ยงพันธุ์อะไรกันอยู่ครับ แตกต่างกันอย่างไร
เราเลี้ยงทั้ง2สายพันธุ์เลยครับ ทั้งทองดำและทองแดง 2สายพันธุ์นี้มีขนาดพอๆกัน ราคาเท่ากัน แต่พันธุ์ทองแดงเวลาทอดออกมาแล้วจะมีสีสวยน่ากินกว่าทองดำครับ เขาว่ากันว่างั้นนะ สำหรับผมน่ากินทั้งสองแบบละ
ถ้าจะเริ่มเลี้ยงจิ้งหรีดให้ทำอะไรก่อนครับ
อันดับแรกก็คงทำกล่องหรือบ่อเลี้ยงก่อนครับ ทางเราใช้กระเบื้องสมาร์ทบอร์ดกับไม้ประกอบกล่องนี้ขึ้นมาทำฝาปิดและรูระบายอากาศแบบง่ายๆ จริงๆแล้วก็สามารถใช้มุ้งเขียวมาปิดปากบ่อได้กันจิ้งหรีดเขาบินหนีออกไปกัน แต่ เราเลือกทำเป็นฝาปิดแทนครับ มันดูทนทานกว่า ที่รอบๆขอบบ่อ เรานำเทปใสมาทาบไว้กันน้องๆจิ้งหรีดเขาปีนออกกัน และที่ขากล่องก็ใส่ถ้วยหล่อน้ำไว้กันมดเข้าบ่อครับ นอกจากน้ำก็สามารถใส่จาระบีหรือน้ำมันเครื่องไว้ได้ บ่อเราไม่เคยมีมดเข้าไป แต่เคยมีจิ้งจกเข้าไปเหมือนกันนะตัวอ้วนมากด้วย เพราะมันมีจิ้งหรีดให้กินทุกวันเลย
เมื่อมีกล่องให้เขาแล้วนำจิ้งหรีดเข้าไปอยู่ได้เลยหรือเปล่าครับ
ยังไม่ได้ครับเราต้องมีที่อยู่ให้เขาใช้หลบซ่อนตัวด้วย ซึ่งปกติแล้วเราใช้แผงไข่กระดาษครับใส่ไปครึ่งหนึ่งของบ่อเราต้องมีพื้นที่เขาใช้ระบายอากาศด้วยครับถ้าหนาแน่นไปก็ไม่ดีเราจะจัดเรียงแผงไข่ให้เป็นชั้นๆอย่างเป็นระเบียบ เท่านี้ก็พร้อมให้จิ้งหรีดเข้าอยู่กันได้แล้วครับ
แล้วแบบนี้เขาทานอาหารกันยังไงบ้างครับ
เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ใส่ภาชนะใส่น้ำครับคือจิ้งหรีดเนี่ยต้องการน้ำค่อนข้างมากแต่ก็เป็นสัตว์ที่จมน้ำตายได้มากพอๆกัน วิธีให้น้ำเขาโดยไม่ใส่น้ำลงไปในภาชนะเปล่าๆก็มีอยู่มากครับ บางก็ใช้ผ้าชุบน้ำบางก็ใช้ฟองน้ำชุบน้ำ ในวิธีของเราเราใช้ขุยมะพร้าวเทลงบนถาดครับจากนั้นก็ใส่น้ำเข้าไปให้มันเปียกแต่ไม่เยอะขนาดจะให้จิ้งหรีดของเราจมน้ำได้ เท่านี้จิ้งหรีดก็จะมีน้ำกินกันตลอดโดยไม่จมน้ำตาย ต่อมาเป็นเรื่องของอาหารครับ จิ้งหรีดเป็นแมลงที่กินง่ายผักต่างๆที่เราทานเขาก็สามารถทานได้แต่ต้องระมัดระวังเรื่องยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีในผัก คือเราเคยให้ผักที่ล้างไม่สะอาดก็คือล้างแล้วแหละล้างน้ำตามที่ปกติเราทานกันแต่พอนำไปให้จิ้งหรีดพวกเขากลับตายยกกล่องเลยครับหลังจากนั้น เราก็เลยระมัดระวังเรื่องอาหารการกินกันมากผักก็จะเป็นผักปลอดสารในสวนของเราเท่านั้นจิ้งหรีดทานง่ายครับให้ใบตองบ้างหญ้าบางชนิดบ้างใบเตยบ้างผักบุ้งต่างๆรวมถึงข้าวสวยที่เราทานกันหรือหัวอาหารเขาก็อยู่ได้แล้วครับ เรียกได้ว่าอาหารแทบจะหาให้เขาทานกันไม่ทันเลยกินกันเก่งมาก
แล้วนานแค่ไหนกว่าจะพร้อมเก็บผลผลิตล่ะครับ
45 วันขึ้นไปครับแต่เราอาจจะเลี้ยงเขานานกว่านั้นอีกหน่อยเพื่อให้เขาวางไข่ และเราจะนำไข่ของเขาไปเพาะเลี้ยงต่อไป จิ้งหรีดที่เริ่มวางไข่แล้วก็จะมีไข่ในท้องครับรสชาติจะอร่อยกว่าจิ้งหรีดที่ยังไม่โตเต็มวัย วิธีเตรียมภาชนะวางไข่ให้เขาก็เอาถาดใส่ขุยมะพร้าววางไว้ครับใส่น้ำในขุยมะพร้าวให้พอมันหมาดๆแล้วก็ทิ้งไว้เดี๋ยวเขาจะวางไข่ในนั้นกันเอง
แล้วเราทำยังไงกับไข่จิ้งหรีดต่อไปครับ
เรานำขุยมะพร้าวที่มีไข่ไปใส่ไว้ในกระสอบเก็บไว้ในกล่องที่เลี้ยงเขาเพื่อบ่มไข่ไว้ราวๆ 8-10 วันครับ จากนั้นก็นำขุยมะพร้าวมาเทใส่ถาดทิ้งไว้ในกล่อง เตรียมน้ำให้เขาไว้ทานในช่วงแรกปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวเขาก็จะออกจากไข่ไปหาที่อยู่กันเองครับแค่ระวังไม่ให้น้ำขาดก็พอเท่านี้ก็จะได้ลูกๆจิ้งหรีดชุดใหม่ในกล่องแล้ว มันจะเป็นวงจรแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่มีสิ้นสุดครับ
แล้วเราต้องเก็บผลผลิตกันยังไงครับเนี่ย
เมื่อจิ้งหรีดโตเต็มที่พร้อมเก็บผลผลิตแล้วเราก็นำแผงไข่ออกจากกล่องเลี้ยงเคาะแผงไข่ให้จิ้งหรีดเขาหล่นลงไปจนเหลือเพียงแค่กล่องเลี้ยงกับจิ้งหรีด จากนั้นก็นำถุงช้อนจิ้งหรีดที่เราทำขึ้นเองจากไม้แขวนเสื้อกับแผ่นพลาสติกใส มาช้อนตัวจิ้งหรีดขึ้นไป ต่อมานำน้ำเปล่าใส่กระมังไว้แล้วนำจิ้งหรีดที่ช้อนขึ้นมาใส่ลงไป จากนั้นก็เปลี่ยนน้ำไปเรื่อยๆเพื่อเป็นการทำความสะอาดเขาแล้วจบลงที่ การนำเขาไปใส่ในหม้อน้ำร้อนเพื่อเป็นการลวกเขาในน้ำสุดท้ายพร้อมกับใบเตยเพื่อกลิ่นหอม จากนั้นจิ้งหรีดเราก็จะพร้อมนำไปแพ็คเพื่อแช่เย็นก่อนขายหรือสามารถนำไปปรุงอาหารต่อได้เลยในทันทีครับ
อือหือมีเมนูที่อยากแนะนำเพื่อนๆที่รับชมอยู่หรือเปล่าครับ
เมนูง่ายๆที่เราทำประจำก็คือเมนูจิ้งหรีดทอดครับนำจิ้งหรีดใส่ในกระทะที่ใส่น้ำมันไว้ตั้งไฟปานกลางทอดกับใบเตยจนกรอบ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวพริกไทยเท่านี้ก็ได้อาหารทานกับข้าวง่ายๆแล้วครับถ้าอยากได้รายละเอียด กดดูในคลิปเก่าของเราได้เลยครับ
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากแนะนำเพื่อนๆที่รับชมและสนใจจะเลี้ยงจิ้งหรีดหรือเปล่าครับ
จิ้งหรีดเลี้ยงง่ายครับทำเงินได้ใช้พื้นที่น้อยใช้เวลาดูแลน้อยสามารถทำเป็นอาชีพหลักและอาชีพเสริมได้หรือทำไว้เพื่อบริโภคเองหรือให้สัตว์บริโภคก็ได้ครับ เราใช้จิ้งหรีดเลี้ยงไก่หรือปลาก็ได้เพื่อเป็นการเพิ่มโปรตีนให้แก่สัตว์เหล่านั้น เลี้ยงจิ้งหรีดมีแต่ประโยชน์ครับแนะนำให้เพื่อนๆทุกๆคนลองเลี้ยงดูนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับที่ร่วมแชร์ประสบการณ์กับเราสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ